ในช่วงที่ 2 กันต่อครับ เดี๋ยวจากเรื่องของฟุตบอลดีๆ ไปดูของ Honda กันบ้างครับ โดยเฉพาะ ไทยนะครับ ประกาศนะครับความพร้อมในการจัด Honda LPGA ต่อนะครับ ซึ่งจะทำการแข่งขันเป็นปีที่ 18 พี่ดำนะครับ
ใช่ครับโอ้นานมาก
นะซึ่งทำการแข่งขันที่เดิมครับที่สยาม คันทรีคลับโอคอร์สพัทยานะครับ
ใช่ครับ
ก็กำหนดวันที่ 20-23 กุมภาพันธ์ปีหน้า
ใช่
ซึ่งในเรื่องนี้ทาง Honda ครับนำทางเทคโนโลยีการขับเคลื่อนผนึกกำลัง 3 บริษัทภายใต้แบรนด์ Honda ได้แก่บริษัทเอเชียน Honda มอเตอร์จำกัดนะครับสำนักงานใหญ่ Honda ภูมิภาคเอเชียและโอเชียเนียครับบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด ผู้นำทางด้านรถยนต์ครับแล้วก็ไทย Honda ผู้นำทางด้านรถจักรยานยนต์นะครับมีประสงค์เป็นผู้ให้การสนับสนุนพร้อมกับ IMG ประกาศยืนยันจากการแข่งขัน
ครับ
Honda LPGA Thailand 2025 ขึ้นในวันที่ 20-23 กุมภาพันธ์ที่สนามสยามคันทรีคลับโอคอร์สพัทยาจังหวัดชลบุรี เพื่อเป็นการสานต่อยกระดับกีฬากอล์ฟสู่ระดับโลกอย่างยั่งยืน พร้อมขับเคลื่อนครับความสนุกและขยายฐานผู้ชมให้เข้าถึงกีฬากอล์ฟให้เข้ากว้างนะครับและมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในรายการนี้มีนักกอล์ฟถึง 72 คน
โอ้ยไม่น้อย
นะครับชั้นนำจากโลก
อ่า
มีการชิงเงินรางวัลถึง 60 ล้านบาทพี่ดำ
โอ้โห
นะครับและที่สำคัญมีการเปิดจำหน่ายบัตรเข้าชมนะครับที่ www.hondalpgathailand.com นะครับซึ่งในเรื่องนี้ว่าไงทางท่านประธาน Honda มิสเตอร์โทชิโอะคุวาฮาระ
อ๋อเขาบอกว่ากีฬากอล์ฟปัจจุบันเนี่ยมีความนิยมแพร่หลายหลายขึ้นนะครับแล้วก็ด้วยจำนวนผู้เล่นกอล์ฟในภูมิภาคเอเชียแล้วก็โอเชียเนียโดยเฉพาะในประเทศไทยเราจึงได้เชิญบริษัท Honda จำกัดมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนุกการแข่งขันกอล์ฟ Honda LPGA Thailand โดยผนึกกำลังกับ3บริษัทอย่างที่คุณจุ้ยพูดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็ถือว่าเป็นรายการใหญ่จัดมาแล้ว18
ครับ
ปีนะครับ18 ครั้งแล้วก็มีนักกอล์ฟไทยก็ได้เคยคว้าแชมป์รายการนี้ในเมื่อ 72 คนเขาถามว่า 72 คนมีใครบ้างเท่าที่เรากะคาดการเอาไว้แน่ๆโปรจีนอาชญาทิติกุลลงแน่นอน
ครับ
โปโมโปเมเอลียาจุธานุการโมลียาจุธานุการโปเมียประพังกรทวัฒนกิจโปจัสมินธิดาภาณสุวรรณปุระโปแพตตี้โปซิมนัทกิตตาวงทวีลาภพวกนี้ลงหมดหรือแม้กระทั่งเผลอโปแหวนนะครับพรณรงค์เพชรล้ำก็ลงแข่งขันรายการนี้ด้วย
นะครับซึ่งภาพรวมของ Honda LPGA Thailand 2024 นะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยแฟนกีฬากอล์ฟก็ได้ติดตามชมแล้วก็
ใช่ครับ
มีความตื่นเต้นกับชัยชนะของนักกอล์ฟชาวไทยนะถ้าจำกันได้ก็คือโปรแพตตี้นะประพังกรทวัฒนกิจที่สามารถคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จครับด้วยสกอร์รวม
ครับ ใช่ครับ
21 อันเดอร์เอาชนะทางอันบอนวาเลซูเอล่าครับนักกอล์ฟจากสวิตเซอร์แลนด์ไปนะครับ
ครับ
ที่จบอันดับ2นะครับที่ 20 under ก็จบนะครับก็ตามหลัง1 under ก็สร้างความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศในช่วงของ
ใช่ครับ อ่า
เวลาที่ชมและติดขอบสนามกันอยู่นะครับมีการถ่ายทอดสด
อ่า
ซึ่งในรายการนี้ทางแพตตี้ประภังกรเนี่ยนะครับในฐานะแชมป์เก่าเนี่ยจะเดินทางมาป้องกันแชมป์
โอ้โห
นะครับ Honda LPGA Thailand 2025 อย่างแน่นอน
อ่า
โดยทางแพตตี้นะครับบอกว่าอย่างไรนะแพตตี้บอกว่า
บอกแล้ว นะ
มันจะเป็นความรู้สึกอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เคยลงเล่น Honda LPGA ตั้งแต่ปี 2015 พี่ดำตอนนี้ถือว่า
ครับครับ
เป็นมือสมัครเล่นในช่วงปี
อ่า
2000 ตอนนี้แต่ปัจจุบันเนี้ย
ตอน อ่า
มันไม่ใช่แล้วนะครับ
<laughs>
จนเธอสามารถมาคว้าแชมป์ได้ในปี 2023 นะครับ
ใช่อ่า
ซึ่งถือว่าเป็นการคว้าแชมป์ต่อหน้าคุณพ่อคุณแม่สร้างความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศรู้สึกว่ามันเป็นความทรงจำที่พิเศษมากๆสำหรับตัวเองว่าจะป้องกันแชมป์อีกครั้งได้หรือไม่ซึ่งมันคือความท้าทายนะครับตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมอยู่เสมอนะครับอยากจะชวน
โอ้โห
คนไทยนะครับมาร่วมเป็นกำลังใจให้กับแพตตี้ด้วยรวมถึงผู้เข้าชมทุกคนด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม โค้ชโปรต่างชาติโปรมือหนึ่งหนึ่งของโลกอย่างเดลลี่คอนด้าอย่างลิเลียววูมาแน่นอน
ค
สนุกืแน่
อ ที่ติด top ใน32คนแรกเนี่ย
มาแน่นอน
มาหมดถ้าไม่เจ็บมาแน่นอนแล้วก็ทั้งอย่างที่บอกก็คือ60คนและรวมนักกอล์ฟสมัครเล่นรวมกอล์ฟที่เชิญมาทั้งหมด72คนไม่มีการตัดตัวแข่ง 4วันพร้อมนะครับ
ใช่ ใช่ โอ้โห สนุก
แล้วก็มีการ แข่งขันส่วนก็ต้องติดตามกันว่าจะมีการ เปิดรับสมัคร หรือจำหน่ายบัตรเมื่อไหร่
วันไหนเมื่อไหร่ใช่ครับ
ใช่นะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยโอ้โหปีแล้วเนี่ยผู้ชมเนี่ยประมาณเขารวม6 4วันประมาณ 7,000 กว่าคนพี่ดำ
อู้หูเดินตามและไหนจะต้องถ่ายทอดสดอีก
ใช่ ใช่นะครับ
ชมกันแบบ
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่มันยอดเยี่ยมนะครับอย่าลืมนะครับในปีหน้า
ถล่มทลาย
ไทยเป็นเจ้าภาพอย่างแน่นอนแล้วก็กำหนดวันแข่งขันเรียบร้อยแล้วด้วย
ใช่ครับ
20-23 กุมภาพันธ์นะครับที่สนามสยามคันทรีคลับโอคอร์สพัทยาจังหวัดชลบุรีนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้ครับในช่วงเวลาของ Sport Tonight ครับเวลาก็หมดแล้วครับวันนี้ผมช่วยชติ้งครับแล้วก็พี่ดำมนุษย์ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันในวันจันทร์ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ